สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนายยูแล้วก็ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทายทุกๆท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ FC พอตอด้วยนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วกดติดตามให้ทั้งสองช่องนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะคะ การจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ทั้ง 8 พรรคที่มีการร่วมลงนาม MOU นี่แหละค่ะ แล้วก็มี 2 พรรคใหญ่ที่เราเห็นนะคะ ว่าจะแบ่งกระทรวงอะไรไปรับผิดชอบกันบ้างนะคะ ซึ่งข่าวก็ออกมาให้เราเห็นแล้วว่ามีกระทรวงไหนบ้างที่แต่ละคนอยากได้นะคะ แล้วก็ประธานสภานะคะ ต่างคนก็ต่างอยากได้นะคะ ในส่วนนี้เนาะเพราะว่าสามารถคุมสภาได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเสนอร่างกฎหมายใด ๆ ก็แล้วแต่ ก็คือคนที่เป็นประธานสภานี่แหละค่ะ จะมีสิทธิ์ควบคุมในสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะนำเสนอข้อกฎหมายใด ๆ เข้าในสภา รับหรือไม่รับก็อยู่ที่ประธานสภานี่แหละค่ะจะเป็นคนกำหนดนะคะ ซึ่งสิ่งนี้พรรคที่เขาต้องการจะแก้ม.112 หรือว่ายกเลิกม.112 ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็เป็น คุ้มครองสามเสาหลักของประเทศไทยนี่แหละค่ะ ความมั่นคงแห่งประเทศไทย ความมั่นคงแห่งรัฐของเรานี่แหละค่ะเนาะ ซึ่งเขาก็อยากได้เพื่อว่าพอเขาได้สิ่งนี้แล้วเขาก็จะเสนอกฎหมายหลาย ๆ อย่างที่เขาอยากจะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎหมายม.112 เป็นหลัก ในการพูดของเขาคือ 100 วันนั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะแก้หรือ ยกเลิก ถ้าแก้ไม่ได้เขาก็จะยกเลิกในสิ่งที่เราได้ยินทุกอย่างที่เขาพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในพรรคคนที่อยู่นอกพรรคคนที่มีส่วนร่วมกระทำในสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ คือต้องการจะทำสิ่งนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เขาจึงอยากจะได้ ประธานสภาเข้ามาอยู่ในพรรคของเขานะคะ และก็กระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นเกี่ยวกับทหารโดยตรงนะคะ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยนี้ก็คือเป็นกระทรวงที่ ช่วยเหลือนะคะ คือบริหาร เป็นส่วนที่บริหารภายในประเทศเรานี่แหละค่ะเนาะนะคะ ถ้าตามที่ มายเลิฟเจเจ เข้าใจนะคะ ก็คือ จะเป็น บำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับ ในประเทศไทยนะคะเนาะ แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการก็คือ เมื่อเขาเข้าไป คนไทยคิดหรือว่าเขาจะไม่เอาประวัติศาสตร์ที่พวกเขาแต่งขึ้นเอง ยัดเข้าไปในกระทรวงศึกษา เพื่อล้างสมองเด็กใหม่ ๆ รุ่นใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตข้างหน้า เพื่อที่จะล้มล้างการปกครองของประเทศไทยเราจาก ที่เรามีสามสถาบันหลักปกครองอยู่ อาจจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างที่เขาต้องการนะคะ อย่างที่เขาต้องการคนไทยคงรู้ว่าที่เขาต้องการนั่นคืออะไรนะคะ นี่ก็คือการที่จะเข้าไปล้มล้างนะคะ ในการที่ใส่ประวัติศาสตร์ของชาติไทยโดยการแต่งขึ้นเองของพวกเขาเหล่านั้นแหละค่ะ เพื่อจะไปยัดใส่สมองเด็กๆ ล้างสมองเด็กๆ ให้คิดอย่างที่เขาคิดนั่นแหละค่ะ ซึ่งประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรามันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเขียน ใครที่บอกว่า อะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าประวัติศาสตร์ชาติอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ปลายปากกาของแต่ละคน มันจริงค่ะ แต่ประวัติศาสตร์ก็คือต้องเอามาจากความจริง ไม่ใช่แต่งขึ้นเหมือนละครนะคะ การที่จะแต่งขึ้นเหมือนละคร ฉันคิดอย่างนี้ ฉันเข้าใจอย่างนี้ ฉันก็จะเขียนอย่างนี้ และยัดเยียดให้เด็ก ที่เกิดมาใหม่ รุ่นใหม่ ๆ ขึ้นมา รับรู้ในสิ่งที่ตัวเองหวังสิ่งตัวเองต้องการ มันจะเป็น ประวัติศาสตร์ ที่ เกิดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราได้ยังไง ในเมื่อแต่งขึ้นมาแล้วมันมีแต่ความเท็จเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ นี่ก็คือกระทรวงศึกษาธิการที่เขาต้องการควบคุมอยู่นะคะ และก็คลังก็คือการเงินเมื่อได้เข้าไปอยู่แล้วก็คือจะบริหารเงินยังไงก็ได้ในส่วนที่ตัวเองอยากจะเอาไปทำโครงการอะไรอะไรก็แล้วแต่ หรือว่า นโยบายอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าคุมได้แล้ว ต่อให้เสียงที่คัดค้านก็คงสู้เสียงที่เขามีไม่ได้ยกมือพร้อมกัน ก็ต้องผ่านนโยบายนั้นไปเห็นไหมคะ บางทีนโยบายนั้นมันทำให้ความ มัน อะไรที่มัน อาจจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยมันขาดดุล ทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ดิจิตอลนะคะก็คือ ข้อมูลเท็จๆต่างๆนี่แหละค่ะที่เราเห็นเขาเหล่านั้นนำเสนอออกมานะคะควบคุมดูแลนะคะ อะไรที่มันถูกต้องก็จะถูกบิดเบือนไป ในที่สุดเพราะถ้าคุมได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะเพราะสิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้มีแต่เอาข้อมูลเท็จออกมา ทั้งข้อมูลเท็จ ที่ตัวเองยัดให้ประเทศอื่นที่ตัวเองชอบนะคะไปเอาอภิปรายนั่นแหละค่ะเป็นข้อมูลเท็จล้วนๆแล้วคนเหล่านั้นก็เอาไปอภิปรายโดยไม่ไต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจริงหรือไม่จริงแต่ก็ย่ำยีศักดิ์ศรีของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ย่ำยีความมั่นคงภายในประเทศไทยของเราอย่างเปิดเผยด้วยซ้ำนะคะเกมบังคับด้วยซ้ำว่าเราต้องยอมรับสิ่งเหล่านั้นที่เด็กๆเหล่านั้นออกมาทำเห็นไหมคะ เนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนไทยเราต้องคิดให้มากเราจะเสพข่าวแต่ด้านที่ว่าเป็นลบๆแต่งขึ้นมาเองยัดเยียดด้านลบให้ผู้อื่นเขาหรือคะต้องมองความจริงอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดกันกระทำกันออกมาแต่ละครั้งเราเห็นมันเป็นความบิดเบือนทั้งนั้นเลยที่เอาไปยัดเยียดให้ เด็กๆลุ่มหลงในสิ่งนั้นนะคะ และก็ทรัพยากรเห็นไหมคะทรัพยากร ประเทศไทยเรามีทรัพยากรมากมายถ้าวันหนึ่งเขาได้เข้าไป ดึงต่างชาติในสิ่งที่เขาชอบน่ะมากอบโกยทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยเรา มีผลประโยชน์ร่วมกันมากมาย คนไทยเราเนี่ย จะรู้ไหมว่าเขาจะเอาทรัพยากรของประเทศไทยเราเนี่ยไปย่ำยีหรือกอบโกยมากน้อยแค่ไหน เพราะเราเป็นประชาชนไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งนั้น บางคนไม่สนใจด้วยซ้ำนะคะ คือทำมาหากินของตัวเองนะคะ แต่คนที่เขาสนใจเขาก็จะรู้ว่าทรัพยากรธรรมชาติของเมืองไทยมันสำคัญมาก จะเอาไปละเลงเล่น หรือว่าเอาไปให้ต่างชาติใด ๆ มากอบโกยออกจากประเทศไทย โดยไม่ให้ลูกหลานคนไทยของเราได้ใช้ ทรัพยากรธรรมชาตินั้น เพื่อหวัง ให้คนที่มีอำนาจทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนไทยเราต้องรู้จักรักษานะหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติของเราเพื่อให้คนในประเทศของเราได้ใช้จ่ายนี่แหละค่ะนะคะ เนาะอันนี้ก็วัฒนธรรมเหมือนกันนะคะ วัฒนธรรม เรามีประเพณีจารีตประเพณี วัฒนธรรม และก็ ทุกอย่างแต่ละภาคของประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมนะคะ จารีตประเพณีแต่ละภาค ซึ่งหล่อหลวมกันมาแล้วเป็นประเทศไทยนี่แหละค่ะ ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ เขาไม่ยอมรับล่ะนะคะ เอาออกไปไม่ให้มีการ ส่งเสริมหรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าล่ะนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ถ้าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือจะไม่ให้มีแล้ววัฒนธรรมอะไรพวกนี้เนี่ยเราคิดไปไกลถึงขนาดนั้นนะคะ แต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่เราคิดข้ามไปนะคะ เราห่วงพวกนี้เพราะว่าวัฒนธรรมของเมืองไทยเราเนี่ยมันมีนะคะ หลายเผ่า แต่ละเผ่า แต่ละ ภาคเนี่ยเขามีวัฒนธรรมของเขาแต่รวมกันแล้วก็คือประเทศไทยนะคะ ก็อยากให้คงอยู่และสานต่อสืบต่อไปให้ลูกๆหลานๆของเราได้เห็นในภายภาคหน้านั่นแหละค่ะให้ยังคงอยู่รวมถึงประเทศไทยและก็3สถาบันหลักของเราเนี่ยแหละค่ะชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ยังคงอยู่คู่ประเทศไทยตราบนานเท่านานนี้แหละค่ะเนาะ อันนี้ก็จะพูดมาประมาณนี้แหละค่ะเนาะ สำหรับ สิ่งที่เราไปติดตามมานะคะ ว่าพรรคนี้เขาเลือกแต่สิ่งที่เขาหวังว่าอนาคตข้างหน้าเขาจะทำได้สำเร็จนะคะ แล้ววันข้างหน้า มีหรือเขาจะไม่ล้มล้างการปกครองหากเขาคุมสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยมือของพวกเขาเหล่านั้น อยากให้คนไทยคิดให้มากๆนะคะ ประเทศไทยเรานะคะ อย่าให้ใครเข้ามาหาผลประโยชน์จนเกินตัวนะคะ ในคลิปนี้เราฝากคนไทยทุกคนที่รักชาตินะคะ ช่วยกันออกมาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราค่ะ อย่าให้ใครเอาประเทศชาติของเราเนี่ยไปย่ำยี่ปู้ยี่ปู้ยำเล่นนะคะ เพราะนี่คือประเทศของเรา นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ มายเลิฟเจเจ ยังไม่ได้ไปอยู่ประเทศไทยนะคะ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็รักและหวงแหนประเทศของตัวเองนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากคนไทยทุกๆคนนะคะ ช่วยกันค่ะ ออกมาปกป้อง อย่ากลัวการที่จะถูกบูลลี่ หรืออย่ากลัวการที่จะถูกขุดคุ้ย ประวัติหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเรารัก สามสถาบันหลักรักชาติบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ไม่อยากให้ใครมาทำลายหรือย่ำยีไปมากกว่านี้นะคะ ก็ออกมาปกป้องกันเถอะค่ะ ต่อให้เรามีแค่เสียงเล็กๆเสียงหนึ่ง แต่นั่นก็คือเสียงที่เราปกป้องประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ